สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Code7 นะครับ วันนี้เราก็ยังอยู่กับเกม Harry Potter Magic Awakened กันอีกเช่นเคยนะครับ สำหรับวันนี้นะครับ ก็ยังไม่รู้นะครับว่าจะทำอะไรนะ แต่อย่างหนึ่งนะครับที่เราต้องทำทุกวันครับผมนี่เลยครับ เข้าไปที่ต้นคริสต์มาสนะครับผมขวามือนะครับ แล้วก็นี่แหละครับ รอยเท้ากวางปักกิ่งนะ นั่นคือ login นั่นเองนะครับ โอเค เราก็กดรับไปเลยนะครับ โอเค นี่ อ๋อ มีครบ10วันนะ นี่ผมรับไปแล้ว3วันนะครับ ก็เหลืออีก7วันนะครับผมถึงจะได้อีก ตั๋วอีก10ใบนะครับ จะไปกดกาชานะครับผม ต่อไปนะครับ เราก็ไปดูนะครับว่าวันนี้นะครับมีอะไรให้ซื้อบ้างนะ ซึ่งเราก็ยังไม่มีตังค์นะครับ โอเค เรากดรับอันนี้ไปก่อนนะครับปึ๊บ ได้การ์ดฟรีนะครับ1ใบ เรากดที่ quest ครับ ไปนี่เลยครับ รับ quest รายวันกันก่อนนะ ได้เงินด้วย300นะ โอเค โอเคครับ ไปครับ ไปหาแฮกริดครับ เพื่อรับ quest รายวันนะครับ ไป สวัสดีแฮกริด เรามารับ quest น่ะ quest อะไรให้เราทำบ้าง วันนี้มีอะไรบ้างครับเนี่ย นี่เขาให้ซื้อของนะเขาซื้อเรารับฟรีไปแล้ว1ครั้งนะ เดี๋ยวเราไป รับเพิ่มนะครับ ก็ใช้น้ำยาอะไรก็ได้ในป่าต้องห้ามนะ โอเค ทำความสะอาดหอพักนะ ผมอยู่หอพักคนเดียวนะ <laughs> โอเค เดี๋ยวเราทำ quest แรกก่อนนะครับ ซื้อของนะครับ โดยการ ไหนว่านี่เลยนะครับ กด อันนี้ผมซื้อไปแล้วนะ อีก7วันถึงจะซื้อได้อีกนะครับ ถ้าใครแบบ การ์ดไหนที่มันหายากหรือแบบยังไงก็อยากซื้อก็ซื้อได้ครับ แต่แล้วแต่นะครับ โอเค เรากด refresh นะครับ เพื่อจะดูของที่เราจะซื้อนะ นี่ผมจะไม่ซื้อนะครับ นี่ผมก็กด refresh ไป อันนี้นะครับถ้าใครกำลังทำการ์ดฟ้านะครับ แนะนำให้ซื้อได้เลยนะเพชร100นะครับ ถ้าใครมีเพชรเหลือๆนะ สำหรับผมจะซื้อนะครับ เพราะว่าผมจะเอาไว้อัพพวกการ์ดฟ้าอะไรพวกนี้นะครับ มัน เวลสูงๆเนี่ยมันใช้ค่อนข้างเยอะนะ ผมก็เลยแบบซื้อเก็บไว้ดีกว่านะครับ โอเค ผมขอซื้อเลยแล้วกันนะครับ โอเค ทีนี้ก็หมดแล้วครับ ไม่น่าจะมีอะไรซื้อแล้วนะ จะกดลอง reset อีกรอบหนึ่งแล้ว โอเค ไม่มีครับ ไป ปั๊บ อันนี้ก็ไปทำความสะอาดหอพักนะครับเราต้องจัดการ quest รายวันให้เสร็จสิ้นนะครับ นี่ไงเก็บเหรียญนะเก็บเหรียญ เก็บกระดาษด้วยเก็บกระดาษด้วย เรียบร้อยครับเสร็จแล้วนะครับ <laughs> ใช้เสียงสะท้อนของ รูเบอัสแฮกิกเข้าหมวดใดก็ได้1ครั้งโอเคเดี๋ยวเราจะไปสำรวจป่าทีเดียวเลยนะ quest นี้นะ นี่อะไรเอ่ยอันนี้การดวล 2-2 นะเดี๋ยวเราค่อยไปดวล อ่ะ ไปเลยครับ รูเบอัสแฮกิกงั้นเราไปใช้น้ำยาในป่าต้องห้ามด้วยเลย ก่อนที่เราจะใช้น้ำยานะครับเราต้องปรุงยาก่อนนี่หว่า เอ๊ะมีปรุงยาไหม อ๋ออันนี้เลือกคาถาแล้วเดี๋ยวขอเปลี่ยนคาถาก่อน ครับ นี่ครับผมเรามาใช้อันนี้ดีกว่านะ เนี่ยพอดีเลยนะครับผมจะลงเป็นเงินนะครับเพราะว่าช่วงนี้ต้องการเงินนะครับ ลงละ2รอบนะครับผม6ดาวไม่ได้ต้องเวล55นะ โอเคเรา มาจับคู่กันเลยครับ ตอนนี้ผมก็ได้คู่แล้วนะครับนั่นก็คือบอทนั่นเองนะครับผม <laughs> โอเคเราไปเริ่มสำรวจกันเลยดีกว่า ก็ลงนะครับผม ลงให้มันครบๆไปนะครับ เขาบอกว่าใน quest เนี่ยต้องใช้ยา1ด้วยนะครับ ใช้ยาในป่าสำรวจนะ1 ครั้งนะครับ
There are several small holes in the ground there.
กดข้ามไปเลย ครับ
It looks like the work of something massive.
เดี๋ยว เรากดยาเพิ่มเลือดไปแล้วกันนะครับเวลาเพื่อนเรา
That's a Protean overlord.
มีปัญหาในการต้องการเพิ่มเลือด
Spiders! Swear
โอเค
No, I won't let you fight it.
โยนมาเลยครับโยนทิ้งมาเลยครับเดี๋ยวเราเข้าไปผสมใหม่นะ เรียกคุณออกมาด้วย โอเคเรียบร้อยครับ ก็ใช้เวลาเนี่ยครับ <laughs> ใช้เวลาแป๊บเดียวครับ เสร็จแล้ว1 quest นะครับแล้วก็น่าจะเสร็จอีก quest หนึ่งนะ แฮกริดนะครับ ใช่ไหมเพราะว่าเราใช้แฮกริดลงนะเสียงสะท้อนของแฮกริด อ่ะเดี๋ยวเราลงให้ครบเลยนะครับ2รอบ
There are several small holes in the ground there.
ลุยครับ ผม
It looks like
จัดการมันเลยมังกรลูกพ่อ เรียบร้อยครับเราก็ได้เงินมาแล้วครับชิวๆครับ 2,000 นะครับ <laughs> 2รอบนะครับรอบละ1,000แล้วก็ ได้ 2,000 แล้วนะ ยังเหลือสิ่งที่ต้องทำอีกนะครับ ก็คือ นี้ quest รายวันเสร็จแล้วนะ ยังเหลือสิ่งที่ต้องทำอีกก็คือนี่ครับคุยกับรถครับผม รับของเฮ้ย ได้ในวิวสีทองด้วยนะ เนี่ย ถือว่าวันนี้ไม่เกลือครับวันนี้ <laughs> แล้วผมอยากได้ของนิวสคาเมนเดอร์นะครับ เพราะว่าเราจะไปสายสัตว์วิเศษ นิวสคาเมนเดอร์ผมจะไปรีหา skill สัตว์วิเศษของเขาให้ครบนะครับ โอเค ต่อไปนะครับ เราก็ ดูที่ตรงนี้เลยครับ คริสต์มาสนะ นิฟเฟอร์เหรอ เฮ้ย เราได้นิฟเฟอร์มา6อันแล้วนะ แต่เราจะรอให้ครบ8นะครับ โดยการนะครับ ไปนี่เลยครับ ศึกปะทะน้ำแข็งนะฮะ ศึกปะทะผนึกน้ำแข็งนะครับ อย่าลืมนะครับ มารับใครที่ลงไปแล้วนะ อย่าลืมมารับ quest รายสัปดาห์ด้วยนะครับ แต่ถ้าเราลืมนะ มันจะมีเขาเรียกอะไรอ่ะ มันจะมีจดหมายไป ให้นะครับมัน ในวันจันทร์นะ ถ้าเราไม่ได้รับนะครับ มันจะส่งจดหมายไปให้เรานะ โอเค ไม่เป็นไรนะครับ ถ้าใครลืมก็ไม่ต้องซีเรียสนะครับ มันจะส่งจดหมายไปหาเราเองนะครับ <laughs> มันจะบอกว่าคุณลืมรับรางวัลนะ โอเค นี่เราก็ แล้วก็มีอีกกิจกรรมหนึ่งนะครับ นั่นก็คือกิจกรรม คัดลอกการ์ดของผู้เล่นอื่นนะ โอเค เราสามารถคัดลอกได้วันละ2ใบนะครับ สูงสุด6ครั้งนะครับผม หลังจากชนะสะสม3รอบแล้วจะสุ่มคัดลอกการ์ด1ใบจากคู่ต่อสู้ ถ้าชนะแล้วจะกลายเป็น0อ๋อ อันนี้ผมไม่รู้นะว่าเขาคัดลอกจาก สำรับการ์ดของ คนที่ชนะคนสุดท้ายหรือว่าทั้งหมดนะ อันนี้ผมไม่แน่ใจนะครับ แต่เราก็ไปกันเลยครับ <laughs> ไปกันเลยครับ เราไม่ต้องเลือกครับ มันแฮกิตหมดครับ กดเริ่มสู้ครับ โอเค อันนี้เราก็สู้ไปเรื่อยๆเลยนะ จนกว่าจะได้กิจกรรมครบนะครับ แล้วก็เป็นวิธีเดียวนะครับ ที่เราสามารถเก็บ ดอกไม้ฮอลลี่ให้ครบได้นะครับ ภายในเวลาอันสั้นนะ แป๊บเดียวนะครับ
Now you will
โอเค เราก็สู้ไปเลยครับ สู้ไปเลย โอเคครับ อันนี้ผมก็ลงครบ3รอบแล้วนะ ต้องลงชนะเท่านั้นนะครับ ถ้าชนะเนี่ยเราจะได้คัดลอกการ์ดนะครับ1ใบนะครับ เรามาเลือก ผมจะเลือกใบนี้แล้วกันนะครับ อ๋อ เหมือนจะเป็นการคัดลอกจากคนล่าสุดที่เราชนะหรือเปล่านะครับ อ่ะ เดี๋ยวผมขอลองอีกรอบหนึ่งแล้วกันนะครับ เดี๋ยวขอตัดไปตอนที่คัดลอกการ์ดเลยนะครับ ไปกันครับ โอเคเราก็ ชนะแล้วนะครับ แล้วก็เป็นรอบที่3นะ อุ้ยเกือบครบนะเห็นไหมครับ ก็อันนี้เดี๋ยวจะครบแล้วนะ ดอกพวงดอกไม้ฮอลลี่นะครับ เป็นไง ลงแป๊บเดียวเองครับ โอเค เรามาดูเลยนะครับว่าเราจะได้การ์ดอะไรนะครับ โอ้โห อ๋อ นี่คือเขาทั้งสำรับเลยนะ โอเคครับ ปึ๊บ เฮ้ย การ์ดทอง เอ้ย คัดลอกการ์ดทอง โอ้โห มันฟรอยนะครับ มันฟรอย โอเค ไม่เป็นไรครับ ได้เหมือนกันนะครับ เราเอาไปเพิ่มเลเวลของสมุดเราได้นะ นี่ ฉันคือมันฟรอยนะครับ เดโกรมันฟรอยนะครับ คู่แข่งของ Harry Potter นะครับ เป็นไง โอเค ได้อยู่ครับ เราก็คัดลอกการ์ดทองมาได้นะ การ์ดทองฟรีๆนะครับ เดี๋ยวผมขอดูแป๊บหนึ่งนะครับ อันนี้เราจะเป็นการคัดลอก สำหรับการคัดลอกการ์ดเนี่ยครับ ก็จะเป็นการคัดลอกกับ คู่ต่อสู้นะครับ ที่เราเลือกล่าสุดเท่านั้นนะครับ อย่างเช่นเนี่ยเราเหลือครั้งมันจะมี3ครั้งให้สู้ใช่ไหมครับ ถ้า ชนะ1ชนะ2อ่ะ ครั้งที่3เนี่ยเราสามารถเลือกนะครับว่าเราจะคัดลอกการ์ดของคนไหนได้นะครับ โอเค ก็กิจกรรมนี้ก็จะประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวผมขอเก็บพวงดอกไม้ฮอนรี่ให้มันครบก่อนนะ 4,000 ตอนนี้พวงดอกไม้ฮอนรี่ของผมก็ครบแล้วนะครับ ผมครบ 4,000 แล้วนะ ก็วันนี้ก็ไม่น่าจะมีอะไร เอ้ยยังเหลืออันนี้ครับ <laughs> เรายังเหลือภารกิจจำกัดเวลานะครับ เราก็ไปกันต่อครับ ภารกิจจำกัดเวลา เราก็เปลี่ยนเด็กก่อนเลยครับ เราเป็นมือปราบมารครับ ไปครับ ขอเล่นให้ดูสักหนึ่งตาแล้วกันนะครับ เพื่อสำเร็จ quest นะครับ ไม่ว่า แต่ต้องชนะเท่านั้นนะ <laughs> เขาให้ชนะนะครับ เราต้องชนะให้ได้ครับ พยายามชนะให้ได้นะ เฮ้ย เราคู่กับใครเนี่ย จอมมารเหรอเมื่อกี้ เฮ้ย เอาว่ะ ลอร์ดวอลเดอมอร์ เขาอยู่บ้านซิลิทิลินด้วยนะ บ้านงูนะ ก็เหมือนเดิมครับ ปล่อยโกลเด้นสนิทไปเลยนะ เรารีบนะครับ เรารีบ
Now you're in trouble.
เซ็กตันเซมปราทำไมนะ เดี๋ยวเราวิ่งมานี้ เอาคืนไป เอาคืนไป ไม่ต้องยุ่งนะครับ ปัก โอเค เราไอ้นั่นเราหายไปไหนแล้วล่ะ โกลเด้นสนิทเราหายไปไหนแล้ว
Oh, this isn't what the book said.
เดี๋ยวผมขอย้ายก่อนนะครับ งูมันโหดเกินนะครับ
Incendio.
โอ้ย
Now you.
โอเคครับตอนนี้ผมทำอะไรไม่ถูกแล้วนะตั้งสติก่อนนะครับคือ งูเยอะมากเลยครับโอเคกระชากงูก่อน จบ ยังไง เพื่อนครับ เพื่อนทำอะไรสักอย่างหน่อยครับเพื่อน ผมจะไม่ไหวแล้วครับ อย่ายืนนิ่งครับอย่ายืนนิ่ง <laughs> ขอร้องนะ เพื่อนอย่ายืนนิ่งครับเพื่อน เพื่อนอย่ายืนนิ่งครับเพื่อนเพื่อนไม่ปล่อย skill เลยโหเพื่อนอวดาอย่างเดียวเลยเพื่อน โอเค
All right, everyone. We're in this together.
อ๋อยิวตัวเองก่อนไม่ไหวละ โอ้ยโอ้ยหลบหลบ นะครับหลบหลบก่อนนะครับ เพื่อนทำอะไรสักอย่างนะเพื่อนนะ เราไม่ไหวนะครับ <laughs> โอ้ เดี๋ยวจัดการริฟเฟอร์เขาก่อนครับเอ้ยไม่ใช่จัดการรีลัมเพนเขาก่อนนะ โอเค รอครับรอ ไง ยังไม่ตายอีก
Just another
วิ่งไม่โฉบบินไม่โฉบ โดนโอ้โหแมวเขามากันเรานะเมื่อกี้ ผมว่าไม่น่ารอดนะครับเพื่อนเรา ไม่ค่อยเป็นงานแล้วเท่าไหร่นะครับ
I can't believe it.
จัดการงูเขาก่อนนะครับเฮ้ยอวดาใส่ดิสักทีเพื่อนเรา เคลียร์ม็อบก่อน โอ้โหเพื่อน ฟื้นมาฟื้นมาเร็ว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  เร็ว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  เร็วเร็วเร็ว จัดการคนนึงก่อนนะครับ ส่วนอีกคน ไม่ต้องกลัวครับไม่ต้องกลัว เอาเข้าไปครับอีกคนนึงได้อยู่ครับอีกคนนึง เขาเหลือคนเดียวแล้วนะเขาสู้อะไรไม่ได้เอ้าเพื่อนไปโยนหมอกใส่เขาทำไม <laughs> ใจเย็นนะใจเย็นนะเพื่อนตั้งสตินะครับเพื่อนเพื่อนตั้งสติก่อนนะตั้งสติ ตั้งสติดีๆนะครับ ไม่ต้องรีบนะครับเล่นเล่นอวดาไม่ต้องรีบนะตั้งสติดีๆนะครับ เรียบร้อยครับเราต้องแบกนะครับเขาไม่ยอมใช้อวดาสักทีนะครับ <laughs> โอเค ไปครับ กดให้เพื่อนนะหน่อยแล้วกันนะ เขาก็ฮิวให้เรารัวๆเลยนะเมื่อกี้ผมเห็นอยู่ เราได้คลิปช็อตเด็ดนะครับ เดี๋ยวเราค่อยไปดูกันนะ โอเค ขอดูหน่อยครับเพื่อนทำไมเพื่อนเล่นแปลกๆนะครับ ก็ตามสภาพนะครับ ก็เนี่ยครับ <laughs> โอเคนะ ต่อไปนะครับ เราก็ได้เวลาแล้วครับ เราไปเขย่านิฟเฟอร์กันดีกว่านะ นี่ครับ ถึงเวลาแล้วนะครับ ที่เราจะมาเขย่านิฟเฟอร์ครับ เขย่านอนนะครับ ขอเขย่าหน่อยนะนอนนะ เขย่าทีเดียว8ครั้งเลยนะครับ เราอย่าไปกักนะครับ เราต้อง เขย่ารัวๆเขย่ารัวๆนี่ครับ 100% แล้วครับ เอ้ย ได้ตั๋วการันตี1ใบนะ ต้องเป็นมันคือตั๋วการันตีนะครับ เพราะว่าเนี่ยครับ ถ้าเราเขย่าครบ8ครั้งนะ เราจะได้1ชิ้น ก็คือไอ้ 20% นี่คือไม่ออกให้เรานะครับ มันไปออกนี่ครับ 34 นะ 19 นะครับ 17 นะครับ 20 ไม่ออกนะ โอเค มีเมื่อวานนะ ผมได้ประมาณ2ใบนะครับผมจากการเขย่านะ อ่ะ เหลืออะไรนะครับ เหลือนี่ครับ ไปกันเลยครับ กาชาครับผม เรามีพอไหมเรามีแค่ใบเดียวเอง ใช่ไหม ผมไปเจอในกลุ่มนะว่ากดทีละใบนะเขาได้นะ ผมก็ไม่เข้าใจเหมือนกันว่าทำไมเขาดวงดีขนาดนั้นนะ ผมขอกดมั่งได้ไหมสักใบหนึ่งได้ไหม เฮ้ย ไม่ออกให้นะครับ <laughs> เดี๋ยววันศุกร์นะครับ ผมจะทำการเสกตั๋วมานะครับ <laughs> เสกโดยการเติมเงินนะครับผมง่ายๆเลยนะ ไม่ต้องอะไรมากมายนะครับ โอเค เดี๋ยวรอวันศุกร์ก่อนนะครับ วันนี้ผมยังไม่มีเงินนะครับ เรามาเข้านี่ก่อนเลย มาดามโรสเมอร์ท่านะครับ ไปหามาดามนะครับ วันหนึ่งเราต้องมาหาเขาสัก1ครั้งนะครับ สวัสดีครับมาดามนะ วันนี้เราจะมาซื้ออะไรนะครับ เราจะมาซื้อนี่ครับ ซื้ออันนี้เลยครับ เพราะว่าเราต้องการตั๋ว เอ้ย เราต้องการการ์ดจำนวนมากนะครับ <laughs> ว่าอันนี้เปิดแล้วมันได้การ์ดเยอะดีนะ ผมชอบนะครับ มันก็ ปึ๊บ โอเค ได้อะไรมั่งเนี่ย เฮ้ย โอเค ก็ถือว่าเกลือนะครับ ไม่มีอะไรมาก <laughs> เกลือล้วนๆนะครับ เค็มเลยครับตอนนี้ เราก็มารับ มาดูว่ากิจกรรมอะไรเราเสร็จแล้วบ้างนะครับ กดรับครับ โอเคครับ สำหรับวันนี้ก็ยังเหลืออะไรอีกไหมนะครับ ไม่น่าจะเหลือแล้วนะเราก็มาดูครับว่าวันนี้เราอัพเลเวลอะไรได้ไหม ถ้าเราอัพอะไรได้สักอย่างเนี่ยเราอัพไปเลยนะเราจะไป กักไว้นะครับเพราะว่าเลเวลเนี่ยมันมีผลต่อพลังโจมตีของเรานะครับ เมื่อเราได้การ์ดมานะครับเราต้องอัพนะครับไม่อัพนี่คือเราไม่เก่งขึ้นนะครับเพราะว่า เลเวลเนี่ยมีผลต่อในการลง rank แล้วก็ลงป่าของเรานะครับ เรามาดูกันนะครับว่าอัพอะไรได้บ้างนะครับเดี๋ยวผมขอดูนะก่อนนะครับว่าผมจะอัพอะไรนะเพราะว่ามัน เงินเรามีจำกัดนะครับเราต้องคิดนิดนึงนะว่าเอ้ย การนี้เราได้ใช้ป่ะหวะอะไรประมาณนี้นะ ถ้าเราคิดไม่ออกนะครับเราก็ไปดูคาถาคู่หูก่อนนะครับว่า อะไรน่าใช้บ้างนะ ผมไม่อยากอัพเควินมากเลยนะครับเพราะว่า เหมือนจะได้ใช้ปะเควิน อัพไปก่อนแล้วกันอัพไปก่อนแล้วกัน อัพไปก่อนนะครับแล้วก็ เหลือตังค์เท่านี้นะครับ ตังค์ต้องใช้นะผมว่าตังค์เนี่ยหายากสุดละอ่ะเดี๋ยวผมขอไปดูแฮร์รี่ก่อนแล้วกันนะครับว่า ผมเนี่ยจะต้องเปลี่ยนคาถาอะไรนะครับซึ่งผมเปลี่ยนอันนี้ไปนะครับ ผมไม่ได้ใช้นะ โอเคมันจะหมดแล้วนะครับผมต้องเปลี่ยนนะครับ เนี่ยต้องใช้ตั้ง 3,000 นะซึ่งไม่มีนะครับหมด <laughs> เก็บไว้ก่อนนะ โอเคขอดูก่อนนะครับว่าผมจะต้องอัพอะไรอีกนะครับ เอ็กพ ันโซก็น่าใช้นะครับ แต่คาถาเราเต็มแล้วนะครับเพราะว่าผมเล่นสายขัดนะขัดแข้งขัดขาเขานะครับ มันก็จะเป็นแบบ อีกแบบหนึ่งนะ ถ้าเล่นเอ็กพันโซเนี่ยมันจะทำกระจายนะครับผม มันจะทำให้เขากระจายออกอย่างเช่นแบบเขาเรียกมอนมาเยอะๆอะไรเงี้ยเราสามารถทำให้เขากระจายออกได้ ซึ่งมันไม่ค่อยมีผลดีสักเท่าไหร่ <laughs> สำหรับผมที่ใช้เวทแล้วไม่ค่อยแม่นนะ เซกตันเซมปลาเหรอเซกตันเซมปลาก็น่าใช้นะครับ อ่ะผมอัพไปนี่แล้วกันนะครับเซกตันเซมปลานะครับเพราะว่า ไม่รู้จะอัพอะไรนะ โอเคเวล9นะครับก็อาจจะแรงขึ้นมานิดนึงนะครับแต่ก็ยังไม่ได้ใช้ตอนนี้ อันนี้ก็อัพไปเลยครับ 2,000 โอ้ แรงอยู่นะครับ <laughs> แพงอยู่นะครับโอเคเราก็ได้โห กว่าจะ53นะครับใช้เวลาอีกยาวไกล ไม่เป็นไรครับเราเล่นเรื่อยๆอยู่แล้วนะไม่รีบนะครับไม่รีบไม่รีบ เนี่ยแต่ถ้าเราอัพ โดยใช้เงิน 30,000 ทีเดียวเนี่ยเราไม่รู้จะไปหาจากไหนเหมือนกัน <laughs> โอเค นะวันนี้ก่อนไปนะครับ เรามาดูก่อนนะว่ามีอะไรที่เราเปิดได้บ้างนะ เปิดให้หมดไปเลยครับอย่าไปเก็บไว้ ได้โทโรมาด้วยนะเฮ้ยได้ไม้กวาดทั้ง2อันนะผมอยากได้มากเลย โอเคเดี๋ยวนี้ผมขอเปิดเลยนะครับเพราะว่าผมจะเอาแดเนียลนะ <laughs> ผมอยากได้แดเนียลนะครับ อ่ะ โอ้โหเป็นการ์ดที่ไม่ค่อยจะได้ใช้นะครับ แต่นกนี่น่าจะได้ใช้อยู่นะครับนก โอเค ไม่มีอะไรแล้วเนาะ นี่ครับเดี๋ยววันศุกร์นะครับผมจะมาเปิดให้ดูนะผมจะเติม ผมว่าผมจะเติมอยู่นะครับน่าจะเป็นแพ็คนี้นะครับแล้วก็อัดไปทีเดียวเลยนะครับ <laughs> อัดตั๋วไปทีเดียวเลยนะให้มันหมดไปนะครับเพราะว่าผมหวังนะผมหวังอยู่อย่างหนึ่งนะ สิ่งที่ผมหวังกิจกรรมนี้นะครับก็คือนี่ครับชุดนะครับ ชุด2ชุดนี้นะครับผมจะเลือกชุด2ชุดนี้นะครับผมจะไม่เอาชุด คริสต์มาสนะครับเพราะว่า มันใส่ได้ช่วงคริสต์มาสนะครับ <laughs> ไม่ใช่ดิมันเป็นธีมคริสต์มาสใช่ไหมครับก็แบบถ้าอยากใส่ธีมคริสต์มาสอ่ะมันต้องใส่ชุดนี้ใช่ไหมแต่ถ้าหลังจากธีมคริสต์มาสไปแล้วนะครับ เราจะไปใส่แบบธีมคริสต์มาสอีกมันก็จะแบบเอ้ยแปลกๆนะผมก็เลยแบบ อาจจะเป็นชุดแบบพวกนี้นะครับสามารถใส่ได้ทุกเทศกาลนะ ชุดพวกนี้จะสามารถใส่ได้ทุกเทศกาลนะครับแต่อันนี้คือชุดคริสต์มาสนะ มันถ้าเราไปใส่เทศกาลอื่นมันก็เอ้ยแปลกๆหลุดมาจากธีมคริสต์มาส แต่ถ้าใครอยากได้ก็แล้วแต่นะครับผมก็ ไม่ได้ว่าอะไรนะครับ สิ่งที่ผมอยากได้ตอนนี้ก็คือมีชุดนะครับแล้วก็แพ็คเสียงนะครับแพ็คเสียง แล้วก็นี่ครับไวอัพการ์ดทองนะครับก็ประมาณนี้นะ3อย่างนะครับถ้าได้ขึ้นมาก็โอเคนะครับส่วนเครื่องประดับเนี่ยผมก็อยากได้นะ มันได้หลายอย่างดีนะครับ สำหรับการ์ดเนี่ย ครึ่งๆนะครับอยากได้บ้างไม่อยากได้บ้าง <laughs> เพราะว่าถึงเราเอาไปนะเราก็ไม่มีตังค์อัพอยู่ดีนะครับ มันก็หลายปัจจัยนะเพราะว่าเราไม่มีตังค์อัพด้วยแหละโอเค อ่ะ เฮ้ยนะครับเราก็ได้ประมาณนี้จริงๆนะครับสำหรับวันนี้เดี๋ยวขอพอแค่นี้ก่อนแล้วกันนะครับ ถ้าหากคุณผู้ชมนะครับหรือว่าเพื่อนๆมีคำแนะนำอะไรเกี่ยวกับ คลิปนี้นะครับหรือว่าอยากพูดคุยอะไรนะครับสามารถคอมเมนต์ทิ้งไว้ได้นะครับหรือว่าชอบคลิปนี้นะครับฝากกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับขอบคุณที่เข้ามารับชมครับเราเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ